Welcome to KITTY KART 64!
และนี่คือ KITTY KART 64 นะครับทุกคน เกมสุดน่ารักที่ไปเจอมันใน Itch.io นะครับ พูดถึงเรื่องราวของเรานะครับ แมวเหมียวตัวหนึ่งนะครับที่ต้องแข่งเกมขับรถนะครับ ที่ต้องเล่นประมาณสัก7ด่าน แล้วก็จะมีเรื่องราวของความรัก มิตรภาพ การแข่งขัน และก็เรื่องราวน่ากลัวน่ากลัวที่ไม่รู้ว่าโผล่มาจากไหนเหมือนกัน เกมมี tag horror ซ่อนไว้อยู่ แต่โชคดีที่ไปเจอมา น่าสนใจนะครับนะ เอาละคือไม่สอนกูเล่นหน่อยเหรอ เล่นไงอะ
Go!
อ๋อ WASD ในการนั่น คลิกซ้ายคลิกขวา shift และคือเกมมันเข้างี้เหรอ แล้วคือกูแข่งกับใครอ่ะ ไม่เห็นมีเพื่อนเพื่อนคนอื่นที่มาแข่งด้วยเลย กูอาจอยู่เนาะ น่าจะเป็นด่าน tutorial นะครับ ให้เราเข้าใจเรื่องของ setting แต่ด้วยความที่เกมมันซ่อน tag horror ไว้ ผมว่าเราต้องหูตาไวๆนะครับ แล้วก็แอบดูกันดีกว่ามีอะไรเกิดขึ้น ตรงหางตา อ๋อ มีรถคันหนึ่งมาชนป้ายอยู่ฮะ รถที่ชนอยู่แต่ไม่มีคน อ๋อ กด E บีบแตรกด Q มองหลัง อ๋อ เราเป็นน้องแมวเหมียว ตัวม่วงๆใช่ไหมครับ เราต้องไปไหนอ่ะ เอ้า ขับรถออกนอก trail ได้ด้วยครับ เพลงดับ น่าจะเป็นขอบโลกเปล่าว่าห้ามไปป่ะ อ้าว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 คือมาถูกทางใช่ป่ะ เฮ้ย แค่ด่าน2ก็เอาแล้วว่ะ ผมว่าแสดงว่า โอเค เราเอา common sense ของเกมขับรถธรรมดามาใช้ไม่ได้ใช่ไหมคุณก็ต้องขับรถหาความน่ากลัวสินะ ถือว่าไม่ค่อยแบบต้องรอความน่ากลัวเท่าไหร่นะครับ แค่เล่นแป๊บเดียวก็เจอแล้วเหรอ แล้วคือฉันต้องไปไหนอ่ะ ต้องพยายามหูตาไวๆนะครับ มองหาจุดที่น่าจะมีประเด็นแล้วก็โอ้เจอรถอีกคันละ ถ้าตามที่ผมเล่นมาปกตินะครับ เกมแข่งรถอ่ะ สีแดงมักจะเป็น player 1 สีน้ำเงินมักจะเป็น player 2 player 3 ที่ไม่เหลืองก็น่าจะเป็นเขียวนะครับ แต่เราขับรถสีชมพู สีชมพูจะเป็น player คนสุดท้ายนะครับ ส่วนใหญ่ เพราะว่าจะเป็นสีแบบ โอ้โอนี่ผมกำลังจมเหรอทำไมหัวผมมิดน้ำแล้วอ่ะ เอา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  เมื่อกี้ผมเห็นอะไรไม่รู้ยืนอยู่ด้วยนะครับ เหมือนเห็นเป็นแบบ ตัวอะไรสักอย่างยืนอยู่บนกล่องอะ อะไรอะอะไรยืนอยู่อะโอ้คุยได้เหรอ ทะเลทรายมันควรจะร้อนใช่ไหม แต่ฉันไม่เห็นรู้สึกอะไรเลยอะไม่รู้สึกถึงลมด้วยซ้ำตกลงมันคืออะไรกันแน่วะ สรุปคือต้องสำรวจใช่ไหมครับ แล้วก็พูดคุยกับสิ่งที่เห็นรอบๆงั้นผมจะลองหูตาไวแล้วกัน คือคิดว่าแบบเกมมันจะเล่าไปเส้นตรง แต่ปรากฏว่าไม่ใช่แฮะ งง <laughs> กูเปิดเกมมาแบบทำการบ้านน้อยมากนะครับ แค่เห็นว่าน่าสนโอ้ my god เห็นว่าน่าสนใจแล้วก็จิ้มเลย เหมือนกับเป็นเกมต้องสาปป่ะเกมบักๆที่ดันแบบมีอะไรบางอย่างอยู่ในเกมป่ะ เส้นชัยสีดำ แต่แลบไม่ขึ้นแสดงว่าไม่กี่อะ เป็นไรอ่ะ ฉันเริ่มจะรู้สึกถึงอะไรแล้วแหละ นอนชักอย่างเงี้ยนะเริ่มรู้สึกอะไรแล้วอ่ะเฮ้ หูตาไวๆหูตาไวๆมันจะไปมีอะไรได้อะผมว่าอีกสักรอบนึงนะครับแม่งลุกขึ้นมาไล่ผมแน่นอนมันยังนอนอยู่ป่ะ งั้นผมต้องอ้าวตก ผมอ่านมาว่ามี7ด่านนะครับ งั้นนี่ก็จะไปถึง อุ้ย คนนอนชักเหรอเฮ้ยน่ากลัวเนี่ย เอ๊ เรื่องราวมันเล่าน้อยนะครับ แต่ก็น่าสนใจอยู่ แค่ทางไหนไปได้ก็ไปแล้วมั้งผมว่า ไม่มีอะไรตามมานี่นะ งั้นมันจะเป็นงั้นมันจะเป็นอะไรไปได้อะเอ๊เฮ เอเฮ อ๋อ แต่ขอบภาพที่มันขึ้นมันเป็นคำว่า test นะครับ Congratulation Map 006 not found ผมต้องไปที่ขอบแมปใช่ไหมครับเท่าที่ดู นี่ไง มีจุดแปลกๆครับ คนตัวดำแล้วดอกไม้ คืออะไรวะ ลองขับหาจุดที่น่าสนใจก่อนดีกว่าจุดที่ลูกโป่งมันล้อมไว้อยู่ เอ๊ะลูกโป่งสีทองเพิ่งเห็นอันแรกฮะ เชี่ยอะไรเนี่ย โอ้โอ้โอ้ขยับไม่ได้ ผมอยู่นานเกินไปเหรอ อ๋อหรือมันครบเงื่อนไขครับ ด่านใต้น้ำเหรอครับมีปลาด้วย ผมว่าทางซ้ายไปได้เราควรจะแบบคิดนอกกรอบนะครับไปไม่ได้แต่กูจะไปทำไมอ่ะ นี่ไงมันต้องมีอะไรอยู่แน่เลย สวัสดีครับ โอ้ภาษาอ่านไม่ออกแสดงว่าเกมมีความลับเยอะนะผมว่า ขึ้นอยู่กับว่าคุณสำรวจดีหรือเปล่า น่าจะเป็นแมวเหมียวตกปลาคนเมื่อกี้ ทางแยกชีวิตใช่ไหม กูไปซ้ายก็ได้มีอะไรไม่รู้ยืนอยู่ที่ไฟ สวัสดีครับพี่ชาย คงพยายามเตือนสักอย่างละมั้ง แต่ผมไม่รู้อะห้ามไปอะดิแต่โทษทีกูไปละ ซอรี่นะ อะไรที่พื้นเอ่ย โอ้อันนี้ไม่เคยเจอครับดอกไม้หรือลูกแกะครับร้องไห้เป็นสีแดงและสีน้ำเงิน ตกลงมันคืออะไรกันนะ โอ้ลงน้ำได้แล้วครับแสดงว่าถูกทาง แสดงว่าถูกทาง ซ้ายแล้วกัน มีแลมแบบนี้ <laughs> มีแลมแบบนี้ ใช่ไหม โฮ้ ด่านเหมือนจะเป็น boss fight เลยฮะ โล่งๆแบบนี้ ใช่แดงๆกระพริบอยู่ มันคืออะไร ขอลูกศรเหรอ หูตาไวๆวิ่งตามลูกศรไปละมั้ง โอเค ด่านนี้เสียงเครื่องยนต์แปลกๆนะครับ อ่ะไวไวจัด <laughs> ยังไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย ไม่สามารถอธิบายอะไรทุกคนเข้าใจได้เพราะตัวฉันเองก็ยังไม่รู้เลยว่าฉันเล่นอะไรอยู่ ทุกคนอาจจะแบบโอ้พี่น็อตคิดว่าเรากำลังเจอเรื่องราวอะไรอยู่ฮะกูไม่รู้ เส้นชัย finish อุ้ยโดนเจาะลมยาง อุ้ย อะไรอ่ะ ไม่เห็นมีอะไรเลยขับต่อไม่ได้ โอ้อะไรไม่รู้เข้ามาครับ อย่าเข้ามานะฉันมีแต่เป็นอาวุธนะมันถือเชี่ยอะไรมาวะนะ อะไรอ่ะ ถือขวานเหรอ อุ้ยผมไม่ได้เซ็นเซอร์นะครับมันเซ็นเซอร์ให้ ดีใจด้วยคุณทำสำเร็จ แม่งเซ็นเซอร์ซะน่าเกลียดเลย คืออะไรอ่ะนี่ bad end เหรอแล้วคือแบบสภาพแบบโดนยัด แล้วเมื่อไหร่จะไปได้อ่ะ how อ้าวกด enter เกมดับเลยผมแค่เหมือนกับว่าผมยังไม่ได้คุยกับ NPC ตัวหนึ่งป่ะผมจำได้เหมือนผมเห็นอะไรที่ปลายตาตรงด่าน2ด่านช็อกโกแลตอ่ะ ตรงที่รถแดงมันจอดอยู่เหมือนจะมีเนินจริงด้วยแฮะ เนินนี่มันอะไรวะ มีอะไรซ่อนอยู่ไหม เหมือนจะเป็นไอ้นี่อ่ะ ข้างบนมีอะไรซ่อนอยู่ป่ะ หรือจะเป็นตัวของด่านนี้ป่ะ โอ้มี paper อ๋อเจ้าดอกไม้เจ้าแกะนี่เป็นเจ้าของรถคันสีแดงเหรอด้านล่างเป็นห่วงสีดำ แสดงว่าเกมมันต้องมีความลับซ่อนอยู่เยอะอยู่นะเนี่ยเหมือนเป็นการใบ้ให้เราโดดลงไปในขอบสีดำป่ะหรือไม่ก็เจ้าแกะนั่นนะครับอาจจะโดดลงไปในขอบสีดำแล้วก็ได้ต้องเก็บ paper ให้ครบแน่เลยครับถึงจะเริ่มปฏิปต่อเรื่องราวได้เล่าเหมือนไม่เล่าเล่าแบบกระจัดกระจายถ้าคุณขยันเก็บหน่อยคุณก็จะเข้าใจว่าเรื่องราวโครงเรื่องน่าจะประมาณนี้ละมั้งผมว่ามันเป็นเหมือนกับบทลงโทษปะครับบทลงโทษของคนที่เล่นเกมนอกกรอบปะว่าไม่ยอมขับรถตามทางพยายามวิ่งหาความลับของเกมสุดท้ายความลับของเกมก็เลยเดินเข้ามาหาเราแทนอย่างนั้นเหรอเนี่ยเหมือนจะคุยได้อันเนี้ยเมื่อกี้ผมมาไม่ถึง ใช่ไหม คุยได้คนนี้สวัสดีครับ อีทำไมแกยังอยู่ข้างล่างนั่นล่ะ ฉันไม่ชอบให้มีขี้โคลนมาติดรองเท้าฉันอ๋อขี้โคลนเหรอ เอาแล้วมันเอานั่นออก ไม่มีทางที่จะปล่อยให้แกขึ้นมาข้างบนนี้กับฉันหรอกนะ ไปซะเดี๋ยวฉันติดขี้โคลนด้วยเอ้านึกว่าจะเป็นความลับอะไร ก็แค่คนแบบขี้หงุดหงิดเหรอกลัวเลอะเหรอ เอาแม่งเอาแผ่นช็อกโกแลตกูหายหมดเลยก็จมสิเอาจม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  มันก็ไม่มีอะไรอะสิแต่เท่าที่เจอผมว่าตัวละครที่เจอทั้งหมดอะคือแบบ character ในเกมที่ให้เลือกได้นะครับเพราะการดีไซน์มันดูแบบเป็นคนที่ต้องขับรถนะครับนี่คือเป็นคนขับของด่านนี้ด่านนั้นก็เป็นคนขับของด่านนั้นตัวละครผู้หญิงตัวละครกระต่ายตัวละคร แมวไม่มีหน้าตกปลาเหมือนจะเป็น character ลับตรงนี้ต้องปลดล็อกใช่ป่ะแต่ปัญหาคือความลับที่ซ่อนอยู่คืออะไรครับเกมไม่ได้บอกตรงๆครับเท่ากับว่าเกมไม่ได้บอกอะไรเลยนะให้ผมเดาเกมอ่ะมันน่าจะให้เราเห็น core concept ก่อนว่าเกมมันสื่อถึงอะไรเพราะเกมเท่าที่ผมอ่านดูมีแผนจะวางจำหน่ายบน Steam นะซึ่งผมว่าเนื้อหาที่เขาจะบอกแบบตรงๆน่าจะเป็นตอนวางจำหน่ายปะถ้าใช่เนี่ยตรงนี้ก็เลยมาเป็นแบบให้เราเข้าใจโครงว่ามันคือเกมแข่งรถที่เหล่าบรรดานักแข่งทั้งหมดในเกมเนี่ยต่างหายต่อมไปอาจจะโดนเจ้าสิ่งนั้นเข้ามาลุกลานบางคนต้องหนีบางคนติดบั๊กบางคนตายเป็นเกมติดไวรัสเหรอครับเกมติดบั๊กก็ไม่แน่ใจผมว่าจริงๆในเกมอ่ะมันมี paper ให้เก็บเยอะนะครับเรายังไม่เจอเจ้าคนที่เหมือนหัวดอกไม้ไอ้เจ้าคนที่เป็นตัวดำอ่ะเหมือนจะเป็นตัวร้ายในตอนจบใช่ไหมครับแต่เขาจูงมือเจ้านั่นนะเจ้าที่เหมือนจะเป็นแกะงั้นผมว่ามันต้องเกิดสิ่งเลวร้ายขึ้นกับเจ้าแกะครับที่เหมือนจะเป็นเพื่อนของเจ้าตัวดำที่ถือขวานน่ะแสดงว่าจริงๆแล้วว่าตัวตนทั้งหมดในเกมนี้อาจจะไปทำสิ่งเลวร้ายหรือเปล่าก็เลยถูกเจ้านั่นน่ะมาไล่กระทืบเรียงตัวป่ะก็ยังไม่ทราบได้แต่ถือว่าเกมเจ๋งนะครับค่อนข้างมีคอนเซ็ปต์ที่ดีเลยติดอย่างเดียวครับเล่าน้อยไปนิดนึงแต่เกิดใครรู้มีความลับอะไรซ่อนอยู่คอมเมนต์บอกกันได้หรือคิดว่าจริงๆแล้วมันน่าจะเป็นทรงไหนมันน่าจะเป็นยังไงผมไม่เข้าใจแต่เกิดคุณเข้าใจหรือคิดว่าพอน่าจะเป็นอย่างนี้นะคอมเมนต์คุยกันนะครับนะและนี่คือ KITTY KART 64 ครับสนุกไหมครับชอบกันหรือเปล่าถ้าชอบกันฝากกดไลค์คนละทีนะครับคิดว่าเพื่อนชอบแชร์เพื่อนดูได้กด subscribe ลูกกระดิ่งขอบคุณทุกคนรับชมมาจนจบมากๆและขอบคุณ Super Thanks Super Chat แฟนตัวกลมที่ support กันเจอกันใหม่ในเกมต่อไปสวัสดีสวัสดีแล้วไว้เจอกันครับ